ครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ พบกันอีกครั้งนะครับคุยข่าวรอบโลกกับ VOA ภาคภาษาไทยวันศุกร์ที่1มกราคม2564หรือวันปีใหม่นะครับตามเวลาในประเทศไทยในเวลาในอเมริกาที่เรานั่งอยู่นี่ยังเป็นวันสิ้นปี31ธันวาคมอยู่แต่ว่าที่เมืองไทยก็เข้าสู่วันปีใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับเราวันนี้มีผมทรงพจน์สุภาผลนะครับคุณพินิจการตุลาชมและคุณคมสันศรีธนวิบุญชัยที่จะมาร่วมพูดคุยข่าวกันเช่นเคยนะครับวันนี้ข่าวก็จะเป็นในลักษณะของการสรุปรายงานต่างๆนะครับในส่วนของผมจะมีเรื่องของปี 2020 ซึ่งถือว่าเป็นปีแห่งการระบาดของโควิด -19 อย่างที่รู้ๆกันนะครับแล้วก็มีคำถามสำคัญต่างๆรวมทั้ง ในปีต่อไปนะครับสถานการณ์จะเป็นอย่างไรในระยะยาวผลกระทบจะมีมากน้อยแค่ไหนก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องนี้วันนี้คุณพินิจการจะมีเรื่องของพยาบาลไทยในรัฐโรดไอแลนด์ของสหรัฐนะครับที่จะมาเผยประสบการณ์ฉีดวัคซีนต้านโควิด -19 กัน ส่วนคุณคมสันวันนี้จะมีรายงานเกี่ยวกับความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษของผู้คนในหลายๆประเทศที่บอกว่าดีขึ้นนะครับก็ต้องมาคุยกันว่าเพราะอะไรนะครับ เริ่มกันเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับข่าววันแรกข่าวแรกวันนี้นะครับวันแรกของรอบปีใหม่ตามเวลาในประเทศไทยนะครับก็พูดถึงว่าปีที่ผ่านพ้นไปปีคศ 2020 นี่ถือเป็นปีที่มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายนะครับโดยเฉพาะการระบาด ของโรค ที่เกิดจากโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่นะครับแล้วก็เป็นการระบาดครั้งที่รุนแรงที่สุดในรอบ100 ปีทำให้มีผู้ติดเชื้อมากกว่า83ล้านคนทั่วโลกนะครับเสียชีวิตไปแล้วมากกว่า1,800,000 คน แล้วก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญมากมายหลายคำถามนะครับ คำถามที่ผู้คนถามกันมากที่สุดคือโลกจะสามารถกลับคืนสู่ภาวะปกติได้อีกหรือไม่ผลกระทบของโควิดเนี่ยจะยาวนานแค่ไหนนะครับ ก่อนที่จะเกิดการระบาดของโควิด -19 โลกของเราก็วุ่นวายมาแล้วนะครับจากปัญหาเศรษฐกิจสงครามความรุนแรงต่างๆความยากจนความวุ่นวายทางการเมืองแต่ดูเหมือนโคโรนาไวรัสยิ่งมาทำให้ความวุ่นวายเหล่านี้ไร้การควบคุมมากยิ่งขึ้นนะครับผู้คนตกงานหลายล้านคนธุรกิจต่างๆปิดตัวลงไปเป็นจำนวนมากการขยายตัวของเศรษฐกิจของหลายประเทศกลายเป็นลบนะครับ ผู้เชี่ยวชาญชี้นะครับว่าอาจจะต้องใช้เวลาหลายปีกว่าที่เศรษฐกิจโลกจะฟื้นตัวนะครับ อาจารย์สตีเฟนโรชแห่งมหาวิทยาลัยเยลซึ่งเป็นอดีตหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของธนาคารมอร์แกนสแตนลีย์บอกนะครับว่าแม้ว่าการระบาดของโควิด -19 อาจจะยุติลงได้ด้วยการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในประเทศต่างๆแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะมีภูมิคุ้มกันจากผลกระทบในระยะยาวตามไปด้วยนะครับนักเศรษฐศาสตร์ผู้นี้บอกนะครับว่าผลการวิจัยล่าสุดเกี่ยวกับผลกระทบของการระบาดใหญ่ 19 ครั้งที่ผ่านมาในรอบ 600 ปีนะครับ พบว่าการระบาดเหล่านั้นเนี่ยทำให้เศรษฐกิจเสียหายในระยะยาวต่อเนื่องไปอีกหลายปีนะครับ ตัวอย่างเช่นผลกระทบจากการระบาดใหญ่ ของกาฬโรคนะครับที่เกิดจากหนูในยุคกลางทำให้หลายประเทศในยุโรปรวมทั้งอังกฤษและอิตาลีเนี่ย ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจผู้คนอดอยากนะครับแล้วก็ความเป็นอยู่เนี่ยเปลี่ยนแปลงอดอยากแร้นแค้นไปอีกหลายปีหลังที่จากการระบาดสิ้นสุดลงไปแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าการระบาดในแต่ละครั้งเนี่ยทำให้ ความเป็นอยู่ของผู้คนเนี่ย ยากจนแร้นแค้นไปอีกหลายปีนะครับทางด้านอาจารย์สตีเฟนมาชินนะครับแห่ง London School of Economics บอกนะครับว่าความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นจากการเดินทางการเข้าสังคมการจับจ่ายซื้อสินค้า จะพวกนี้จะทำให้ธุรกิจต่างๆจะเปลี่ยนแปลงไปในระยะยาวนะครับรวมทั้งความไม่แน่นอนต่อทิศทางการระบาดก็จะยิ่งทำให้การฟื้นตัวเป็นไปอย่างล่าช้า ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นก็จะรุนแรงมากกว่าเดิมนะครับ ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าโควิด -19 จะทำให้เศรษฐกิจโลกหดตัวลงจากเดิม 7% นะครับ ส่วนสหประชาชาติก็คาดการณ์ว่าจะมีประชากรโลกที่ต้องเข้าสู่ภาวะยากจนเพิ่มขึ้นอีกมากกว่า200ล้านคนนะครับ นักเศรษฐศาสตร์ก็กังวลกันนะครับว่าการระบาดใหญ่ครั้งนี้จะทำให้ประเทศต่างๆเนี่ยหันหน้า ไปปกป้องประเทศตนเองมากขึ้นใช้นโยบายต่างๆในลักษณะที่ปกป้องอุตสาหกรรมของตนเองนะครับแล้วก็จะหันหนีจากการโลกาภิวัตน์นะครับในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับขณะที่นักเศรษฐศาสตร์จาก King's College London Brian Bell เขาเชื่อนะครับว่าคนบางกลุ่มเนี่ยจะได้รับผลกระทบรุนแรงกว่ากลุ่มอื่นๆตัวอย่างเช่นคนยากจนเนี่ยจะเจ็บตัวมากกว่าคนฐานะดี คนหนุ่มสาวจะเป็นกลุ่มที่ตกงานมากที่สุด ประเทศที่ยากจนจะมีความเสียหายทางเศรษฐกิจมากกว่าประเทศที่ร่ำรวยนะครับ ยกตัวอย่างประเทศที่จะได้รับผลกระทบจากโควิด -19 มากที่สุดในความเห็นของนักเศรษฐศาสตร์ผู้นี้ก็คือฟิลิปปินส์เปรูโคลอมเบียมาเลเซียอินเดียแล้วก็อาร์เจนตินานะครับ พูดกันแต่เรื่องของผลกระทบในแง่เสียมาพูดถึงแง่ดีจากการระบาดของโควิด -19 บ้างนะครับมีนักเศรษฐศาสตร์บางคนนักวิเคราะห์บางคนที่มองว่า แม้จะยังไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แต่ก็ยังเชื่อนะครับว่าการระบาดของโควิด -19 เนี่ยทำให้เกิดการผลักดันให้เกิดความร่วมมือในด้านต่างๆมากมายในสังคมนะครับโดยเฉพาะในชุมชนที่อยู่ใกล้ชิดกันนะครับ ตัวอย่างเช่นในสหรัฐเกิดกลุ่มความช่วยเหลือที่ผุดขึ้นมาตาม Facebook สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆในช่วงการระบาดมีการเรียกร้องให้ระดมเงินสิ่งของแล้วก็ลงแรงกันเพื่อช่วยเหลือคนที่อดอยากหิวโหยคนยากจนคนด้อยโอกาสนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีส่วนหนึ่งที่เกิดจากการระบาดครั้งนี้ พนักงานเงินเดือนจำนวนมากได้รับอนุญาตให้ทำงานจากบ้านในช่วงโควิด -19 ก็มีเวลาที่จะอยู่กับครอบครัวมากขึ้นมีเวลาทำกิจกรรมต่างๆมากขึ้น สามารถที่จะวางแผนในเรื่องการรักษาสมดุลของงานครอบครัวและก็การพักผ่อนได้มากขึ้นด้วยนอกจากนี้การที่ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปที่ทำงานก็ลดการจราจรที่คับคั่ง เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ลดก๊าซเรือนกระจกได้อีกด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีเท่าที่มองเห็นนะครับจากการระบาดของโควิด -19 ซึ่งคุณอิงเกอร์แอนเดอร์สันผู้อำนวยการโครงการสิ่งแวดล้อมของสหประชาชาติเขากล่าวไว้อย่างน่าคิดนะครับเขาบอกว่าหากว่าปี 2020 จะช่วยสอนอะไรบางอย่างให้กับเราได้นั่นก็คือเราไม่สามารถมีมนุษย์ที่มีสุขภาพดีและโลกที่มีสุขภาพดีไปได้ทั้งสองอย่างพร้อมๆกันครับ ก็นั่นก็เป็นความคิดแนวคิดอีกด้านหนึ่งนะครับทั้งสองด้านของผลกระทบในด้านเสียแล้วก็ผลในด้านบวกที่เกิดจากการระบาดของโควิด -19 ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับโควิด -19 ครับในช่วงที่ผ่านมา เราก็มีรายงานนะครับเกี่ยวกับนางพยาบาล คนไทยในสหรัฐที่ได้เป็นกลุ่มแรกๆที่ได้รับวัคซีนโควิด -19 วันนี้จะมีพยาบาลอีกท่านหนึ่งนะครับอยู่ที่รัฐโรดไอแลนด์นะครับซึ่งคุณพินิจการ
ครับ
ได้มีโอกาสที่จะทำเรื่องนี้แล้วก็จะมาเล่าสู่กันฟังครับ
ครับผมไม่ได้เพียงพยาบาลเป็นบุรุษพยาบาลนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญทางคลินิกอาวุโสไม่ใช่เพียงท่านเดียวมีอีกหลายท่านที่ผมมีโอกาสได้สนทนาด้วยและกำลังรวบรวมเป็นรายงานมาอยู่
ครับ ครับ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าโควิด -19 เนี่ยก็มีส่งผลการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดกับการดำเนินวิถีชีวิตของเรานะครับแล้วก็ถ้าจะมีอะไรที่จะช่วยให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์นี้ไปได้ก็คงต้องเป็นหนึ่งในนั้นก็คือต้องเป็นวัคซีนที่หลายคนกำลังตั้งความหวังอยู่ว่าเป็นความหวังสุดท้ายนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็เริ่มมีการทยอยในการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งเป็นกลุ่มแรกที่จะได้รับวัคซีนของที่อเมริกาจะเป็นของตอนนี้ยังเป็นของบริษัทไฟเซอร์กับ BioNTech อยู่ที่แจกจ่ายให้กับ กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ต่างๆนะครับ
ครับ
คุณจักรีกั้วกำจัดนะครับเป็นพยาบาลผู้เชี่ยวชาญทางคลินิกอาวุโสประจำโรงพยาบาลเซาท์เคาน์ตี้ในรัฐโรดไอแลนด์นะครับเป็นบุคลากรทางการแพทย์เชื้อสายไทยคนแรกๆนะครับที่ได้รับวัคซีนต่อต้านโควิด -19 ซึ่งในรัฐโรดไอแลนด์เองเนี่ยเป็นหนึ่งใน4รัฐนำร่องนะครับที่จะได้รับวัคซีนก่อนใครก็คือที่เท็กซัสนิวเม็กซิโกเทนเนสซีและโรดไอแลนด์ตั้งแต่กลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมาแต่การฉีดวัคซีนเนี่ยจะได้รับใน2ช่วงนะครับในเข็มแรกก่อนในช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณเขาก็บอกว่าอยู่ในยังเร็วไปที่จะประเมินว่าได้ผลหรือไม่นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจนถึงขณะนี้เนี่ยยังไม่มี ปฏิกิริยาในแง่ลบในร่างกายของเขาที่ได้รับวัคซีนไปแล้วนะครับแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยกลุ่มบุคลากรที่ต้องเสี่ยงกับต้องเผชิญหน้าเป็น frontline ของการรับมือกับผู้ป่วยโควิด -19 เนี่ยก็ต้องเผชิญกับตรงนี้ดังนั้นนี่คือเหตุผลหลักๆที่ทำให้
อืม
บุคลากรเหล่านี้ต้องได้รับวัคซีนก่อนเป็นอันดับแรกนะครับเช่นเดียว
ครับ
กับคุณนันทกาคูหาทองนะครับเป็นผู้ช่วยพยาบาลอยู่ในแผนกพักฟื้นสถานดูแลผู้สูงอายุ Vinson Hall Retirement ของมูลนิธิ Navy and Coast Guard ที่ชานกรุงวอชิงตันนี่เองนะครับในรัฐเวอร์จิเนียก็เพิ่งได้รับการฉีดวัคซีนไป เธอยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่มีผลข้างเคียงใดๆนะครับแต่ก็ระมัดระวังอยู่แต่ผลข้างเคียงที่ได้รับข้อมูลมาก็
ครับ
จะมีน้อยจะมีเฉพาะบางคนเท่านั้นที่มีอาการแพ้มีอาการภูมิแพ้ต่างๆโดยแต่สำหรับคนที่เป็นโรคทางเดินหายใจหรือแพ้ในอาการเกี่ยวกับโรคทางเดินหายใจเนี่ยก็ จะต้องได้รับการตรวจสอบแล้วก็ต้องแต่ไม่รับคำแนะนำว่าจะต้อง
อืม
ได้รับวัคซีนตอนนี้ก่อนต้องเว้นไปก่อนนะครับก็ต้องระมัดระวังกันต่อไป แต่ที่น่าสนใจคือคุณระวีโรจน์รุ่งสัตย์นะครับเป็นนักกายภาพบำบัดเชื้อสายไทยในนครชิคาโกรัฐอิลลินอยส์เนี่ยก็ได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้วเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาเขามีช่อง YouTube Channel เป็นของตัวเองนะฮะแล้วก็ได้
อ๋อครับ
อธิบายเรื่องของ ผลการรับวัคซีนเข็มแรกมาเขาบอกว่าในกลุ่มในตัวของเขาเนี่ยก็มีอาการเหมือนจะเป็นไข้เหมือนการฉีดฟลู หรือโรคไข้หวัดใหญ่ วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ที่ตามที่รับกันเป็นประจำอยู่แล้วแต่ไม่มีอะไรอาการรุนแรงอะไรรวมทั้งในกลุ่มเครือข่ายบุคลากรทางการแพทย์ในชิคาโก 6,000 กว่าคนนะฮะก็มีรายงานแค่4รายที่มีอาการผลข้างเคียงบ้างหรือมีเพียง1รายเท่านั้นที่อาจจะมีต้องนอนพักผ่อนหรือก็ได้รับการดูแลจากแพทย์ได้อย่าง
ครับ
ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยยังก็ต้องรอวัคซีนเข็มที่2ซึ่งจะตามมาในช่วง 14-21 วันต่อจากนี้นะครับเพราะว่าจะมี2เข็มที่ต้องได้รับกันทุกคนยังเป็นหลักไมล์แรกๆของการเริ่มต้นการฉีดวัคซีนในกลุ่มคนนะครับแล้วก็กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์เหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยให้ รับมือกับโรคโควิดได้ดีขึ้นเหมือนกันนะครับ
ครับ
คุณจักรี กั้วกำจัดพยาบาลผู้เชี่ยวชาญอาวุโสที่รัฐโรดไอแลนด์ก็บอกเรายังอยู่เหมือนเดิมนะครับว่าแม้จะรับวัคซีนแล้วเนี่ยก็ยังคงต้องระมัดระวังสวมชุดป้องกันเหมือนเดิมยังทำหน้าที่แล้วก็การ์ดไม่ตกเหมือนเดิมนะครับจนกว่าจะมั่นใจว่าภูมิคุ้มกันที่รับจากวัคซีนเนี่ยได้ผลจริงๆนะครับ
อืม
และขณะเดียวกันเนี่ยทางเขาก็บอกว่าถ้าหากมีเจ้าหน้าที่คนไหนที่ไม่ต้องการจะรับวัคซีนก็ทำได้นะครับแต่เพียงแต่ว่าข้อบังคับในการทำงานเนี่ยทางหน่วยงานเนี่ยต้องการให้บุคลากรทุกคนต้องได้รับวัคซีน ถ้าไม่ประสงค์ที่จะรับวัคซีนก็เลือกได้แต่เพียงแต่ว่าต้องเขาเรียกอะไรต้องพักงานไปก่อน
อืม
ยังไม่สามารถมาทำงานได้นะครับก็ยังคงต้องรอดูอีกสักระยะหนึ่งถึงจะพูดได้เต็มปากว่าวัคซีนเนี่ยได้ผลจริงๆครับ
ครับ ครับ ครับก็ถือว่าเป็นความหวังนะครับสำหรับวัคซีนในการที่จะยับยั้งการระบาดของโควิด -19 ให้ได้นะครับและ ก็ต้องอาศัย คนหมู่มากที่จะต้องฉีดวัคซีนด้วยถึงจะทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ถึงจะทำให้การระบาดเนี่ย สามารถที่จะชะลอตัวลงนะครับและในขณะที่ยังไม่ทราบนะครับว่าสถานการณ์การระบาดในประเทศต่างๆจะดีขึ้นหรือไม่การฉีดวัคซีนจะช่วยได้หรือไม่แต่ว่า พูดถึงว่าความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษของหลายๆประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นไปแล้วอันนี้เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะฮะสำหรับหลายๆประเทศคุณคมสันมีรายงานเรื่องนี้ซึ่งจะมาพูดคุยส่งท้ายกันในวันนี้ครับเชิญครับคุณคมสัน
ครับคุณทรงพจน์ครับ มีการจัดทำรายงาน English Proficiency Index นะครับ โดยบริษัทเอกชนที่ชื่อว่า Education First โดยเรียกการจัดอันดับครั้งนี้สั้นๆนะครับว่า EFEPI ครับ เพื่อที่จะวัดความถนัดและก็ความชำนาญการใช้ภาษาอังกฤษของคนทั่วโลกครับ วิธีการก็คือเขาจะเปิดให้คนนะครับเข้ามาทำแบบทดสอบออนไลน์ที่เป็นการทดสอบวัดระดับภาษาอังกฤษ แล้วก็ถ้าเกิดประเทศนั้นๆนะครับมีคนเข้ามาทำแบบทดสอบอย่างน้อย 400 คนนะครับก็จะนำผลทดสอบดังกล่าวมาใช้ในการจัดอันดับเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆ จากการเปิดให้คนเข้ามาทำแบบทดสอบนี้ครับในปี 2020 มีคนเข้ามาร่วมทำเทสดังกล่าวนะครับมากกว่า 2.2 ล้านคนจาก 100 ประเทศทั่วโลกนะครับ ในภาพรวมครับพบว่ามี 26 ประเทศครับที่มีความชำนาญการใช้ภาษาอังกฤษที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างน่าสนใจ และมี 7 ประเทศนะครับที่คะแนนความถนัดด้านภาษาอังกฤษนั้นปรับลดลงครับ โดยประเทศที่ได้คะแนนสูงที่สุดก็คือเนเธอร์แลนด์และประเทศที่ได้คะแนนรั้งท้ายคือทาจิกิสถาน
ครับ
ทีนี้ครับเรามาลองดูกันทีละภูมิภาคนะครับ อย่างคนจากยุโรปครับถือว่าได้คะแนนสูงที่สุดครับเมื่อเปรียบเทียบกับภูมิภาคอื่นๆ โดยเชื่อว่ามาจากการเรียนการสอนภาษาอังกฤษตั้งแต่ตอนเด็กนะครับ รวมถึงการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน ก็น่าที่จะเป็นปัจจัยนะครับที่ทำให้คนยุโรปนั้นทำเทสแล้วได้คะแนนค่อนข้างโดดเด่น แต่ว่าไม่ใช่ทุกประเทศในยุโรปนะครับที่จะได้คะแนนที่ดี อย่างประเทศฝรั่งเศส สเปน และก็อิตาลีครับก็มีคะแนนรั้งท้ายเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในภูมิภาค อย่างประเทศตุรกีครับก็มีคะแนนลดลงจากเมื่อ 5 ปีที่แล้วครับ ซึ่งถูกวิเคราะห์ว่าสาเหตุมาจากการสอนไวยากรณ์ที่มากจนเกินไป แล้วก็ไม่เน้นการใช้งานเพื่อการสื่อสารเท่าที่ควร ทางด้านภูมิภาคแอฟริกาครับพบว่าเคนยาและก็ไนจีเรียมีคะแนนที่ค่อนข้างโดดเด่น แต่ว่าประเทศอื่นๆในพื้นที่แอฟริกานะครับยังมีคะแนนที่ทิ้งช่วงห่าง ส่วนในโซนลาตินอเมริกาครับพบว่าอาร์เจนตินาครับมีคะแนนสูงที่สุดในภูมิภาค ข้ามไปที่พื้นที่ตะวันออกกลางกันบ้างครับ ในรายงานระบุนะครับว่าความสามารถทางภาษาอังกฤษต่ำที่สุดในทุกๆด้านครับ ซึ่งอิหร่านครับได้คะแนนสูงที่สุด แล้วก็อิรักครับได้คะแนนต่ำที่สุดในภูมิภาค โดยประเมินว่าประเทศเหล่านี้ครับที่มีผู้ลี้ภัยจำนวนมากทำให้ทรัพยากรส่วนกลางนะครับต้องถูกนำไปกระจายเพื่อให้บริการขั้นพื้นฐานมากขึ้น เลยเป็นผลให้การศึกษาด้านภาษาอังกฤษนั้นอาจจะยังไม่ทั่วถึง กลับมาปิดท้ายครับที่แถบเอเชียของเราครับ ผลสรุปจาก EFEPI ปี 2020 ภูมิภาคเอเชียนะครับได้คะแนนเป็นอันดับที่ 2 รองจากยุโรปเท่านั้นครับ โดยคะแนนของประเทศสิงคโปร์นั้นอยู่ในลำดับที่ 10 ของโลก ในขณะที่ประเทศเอเชียกลางครับกลับมีคะแนนรั้งท้าย โดยเมื่อเข้าไปเช็คผลนะครับการจัดอันดับครั้งนี้ที่ ef.com ครับพบว่าประเทศไทยของเราในปี 2020 ครับมีความชำนาญในการใช้ภาษาอังกฤษอยู่ที่ลำดับ 89 ซึ่งปรับลดลงเล็กน้อยนะครับ โดยในปี 2019 ครับ ประเทศไทยอยู่ลำดับที่ 74 ของโลก อย่างไรก็ตามครับการจัดเก็บข้อมูลครั้งนี้หลายฝ่ายออกมาติงนะครับว่าอาจจะไม่ใช่บทสรุปที่แม่นยำมากนักครับเพราะว่าคนที่เข้าทำแบบทดสอบจะต้องมีอินเทอร์เน็ตใช้เท่านั้นและคนที่เข้ามาทำแบบทดสอบก็มักจะเป็นคนที่สนใจในภาษาอังกฤษอยู่แล้วครับฉะนั้นในความเป็นจริงประชากรโลกนะครับอาจจะมีความถนัดภาษาอังกฤษที่คลาดเคลื่อนออกไปจากรายงานนี้ยังไงก็ตามครับการที่มีทักษะทางด้านภาษาที่ดีย่อมมีประโยชน์อยู่แล้วนะครับใครที่ยังหาปณิธานสำหรับปี 2021 ไม่ได้การพัฒนา skill ด้านภาษาอังกฤษก็อาจจะเป็นหนึ่งสิ่งนะครับที่อาจจะเพิ่มใน New Year's Resolution ในปีนี้ครับคุณโสพจน์ครับ
ครับผมขอบคุณครับคุณคมสันเป็นคำแนะนำที่ดีมากนะครับโดยเฉพาะในช่วงที่ใช้เวลาอยู่กับบ้านนะครับถ้าใคร มีเวลาว่างมากก็ศึกษาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมก็ถือว่าเป็นประโยชน์ที่ดีอีกด้านหนึ่งนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านสำหรับการที่มาพูดคุยกันในวันนี้คุณผู้ฟังที่ต้องการจะติดตามเรานะครับเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ voathai.com นะครับรวมทั้ง Facebook YouTube Instagram ของเราด้วยนะครับสำหรับวันปีใหม่นี้ก็ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับสุขสันต์วันปีใหม่ขอให้มีความสุขกายสบายใจปราศจากทุกโศกโรคภัยต่างๆนะครับเชิญครับคุณ พินิจการ
ครับที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาก็หลายคนอาจจะเจอความท้าทายในความผิดปกติในความปกติใหม่ที่หลายคนกล่าวกันนะครับ ในภาวะโรคระบาดใหญ่ยังไงปีหน้าก็ขอให้ผ่านพ้นสิ่งเลวร้ายทั้งหลายไปได้ด้วยดีนะครับขอให้12 เดือนของปีใหม่มีแต่ความสำเร็จใหม่ๆขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับ
ครับคุณคมสันครับ
ครับผมการเงินการงานสุขภาพครับขอทุกอย่างดีขึ้นนะครับเราเห็นแล้วนะครับว่าปี 2020 นั้นอาจจะโหดร้ายครับแต่ว่าเราไม่รู้เหมือนกันว่า 2021 จะเกิดอะไรขึ้นแต่ขอให้เรานั้นคิดบวกแล้วก็ยิ้มสู้ไปกับมันนะครับผมจากพวกเราชาว VOA ครับผม
ครับผมขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณผู้ฟังที่ติดตามรับชมเรานะครับแล้วก็เจอกันใหม่ตลอดปี 2021 นี้ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับสวัสดีครับ